โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดการแข่งขันแก๊งวอร์ประจำสัปดาห์นะครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผม เอ เค พี จี เอ็ม ครับตอนนี้ลีก ยี่สิบ วินาทีครับก่อนเริ่มแข่งขันเรามาดูและอัพคร่าวๆครับเริ่มจากฝั่งขวามือ Impossible ครับประกอบไปด้วยคุณ Quicksilver ครับ Brizzy Hancock เจ เค นายหมี คุณโทนาโดร่าครับคุณตองดักสแลกครับอ่าคุณแบกิ้วเคเวอร์อย่างจิ้ง ยี่สิบสี่ เค นะครับสเปเชียลบอยแพทริกวิลกี้แล้วก็คุณอ่าลักๆครับอีกห้าวิธีครับก็เริ่มแข่งขันซ้ายมือเป็นทางของบอร์ดกินไปครับอยู่ในฝั่งสีแดงในรอบนี้ครับ เริ่มเปิดฉากกันแล้วครับผมทั้งสองฝั่งตอนนี้มาดูแลบกันคร่าวๆก่อนน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับผมตอนนี้มี damage หนึ่งคนนะครับเป็นคุณชินอนเนี่ยโดนไปก่อนครึ่งหลอดเลยครับ ตอนนี้ประกอบไปด้วย line up ทางฝั่งของบอร์กินไปครับคุณสี่หนึ่งสองนะครับเจ็ดเก้าสามอเมเลตสเตย์นะครับทาวิทเปกาซ่าเจเรมี่ครับอิมิยะคุณชินอนครับมังกี้ครับเอสซีขาหมูคุณเจ้าหมาน้อยครับโนซุมิอพอลโลเดอะมูนและก็ไม่กินมะเขือครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดฉากกันมาจะหนึ่งนาทีครับตรงนี้ครับเขาดาวไปส่วนมากเป็นทางของบอร์ดกินไปครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันครับเราก็มาช้าด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเปิดฉากกันค่อนข้างเดือดครับเป็น Impossible ครับเข้าทะลวงแนวป้องกันของบอร์ดกินไปมาตอนนี้เริ่มทะลุเลยครับผมตอนนี้เขาดาวกันเยอะครับเกิดไม่ทันครับ พยายามถอยเข้าไปเล่นข้างในครับทางฝั่งบอร์ดกินไปแล้วพยายามยัดส่วน damage อัดเข้าไปทางบอร์ดครับ ตรงนี้เกมแนวโน้มไปทางของ Impossible ครับตอนนี้ทางต้นเกมโดนยับเลยครับอยู่ตรงกลางครับโดน stun จากทางฝ่ายของ Abishinobi ครับ แต่ Impossible ขึ้นตรงนี้คุณตองครับ stun ไปอีกซ้ำไปอีกแล้วขึ้นจังหวะนี้ครับนี่ขอบขอบแล้วนี่โยนสวนแล้วโอ้ขึ้นอีไวกว่าครับคุณตองครับ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตรงนี้ครับมี damage เล็กน้อยครับนี่ครับจากทางตรงกลางเป็นอย่างจริงครับมีหกสายฟ้าขึ้นตรงนี้โดนไปปลายเท่านั้นครับโดนแค่ดอกแรกแล้วก็โดนตัดไปเรียบร้อยครับ เอ พี หายหมดเลยครับ ตอนนี้เป็นการบูโอและจิมสันสไตรเกอร์ตรงนี้ครับเป็นทางแพทริกครับ ตอนนี้ Impossible ครับเข้ามาเล่นในบ่อของทางฝั่งอ่า บอร์ดกินไปเลยครับทางบ่อ เอส พี ตอนนี้บอร์ดกินไปไม่สามารถเข้าคุมเกมได้เลยครับสิบสองนาทีห้าสิบวินาทีตรงนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับคุณลักๆครับยิงข้ามบ่อมาอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าครับอยู่ตรงกลางครับแม่ขออภัยด้วยครับนี่เป็นทางของเบกิวครับยิงอัดบอลทางบอร์ดครับอยู่กันไม่ได้ครับแต่เบติกมี special ตรงนี้แล้วจิ้มไปจะมาน้อยร่วงไปครับ เออซีสามตัวตึงแล้วนี่ยิงตรงกลางครับควิกซิลเวอร์ครับได้มาสองตัวเลยครับสี่สองกับเจอมี่ร่วงไปครับ มีเคียวไว้ครับถือเป็นค้อนทุบและกำปั้นครับแล้วก็นี่สเปเชียลยัดไปแล้วงานหยาบครับโดนตัด เอส พี ด้วยครับทางสเปเชียลบอยครับค่อนข้างคมครับแล้วเหลาไปเลยครับไม่สนใจอะไรเลยครับแล้วเขามาเล่นด้านในด้วยครับ แล้วตรงนี้มังกี้โดนยำไม่หยุดนะฮะโอ้โหแล้วจังหวะลงมาเวกิวได้มาสี่ตัวเลยครับนี่ฮะจากพังการยิงอื้อหือ ใครครับเล่นเกมบุกทางฝั่งของ Impossible ครับเป็นดักสไลด์ครับ เล่นเปิดเกมบุกใส่ทางบอร์ดกินไปตรงนี้เหลือคุณเอสซีขาหมูคนเดียวครับและ เอส พี ไม่เหลือแล้วตรงกลางแหกไปเลยครับตรงนี้ครับทางบอร์ดกินไปครับ Impossible เล่นเลยครับโดนสวยป้อมบีแตกไปแล้วครับ ตรงนี้ครับสถานการณ์ป้อมตอนนี้หายไปสองป้อมครับเปิดป้อมใหญ่เลยครับทางฝั่งของบอร์ดกินไปตรงนี้ครับ เอ บี หายไปแล้วแล้วนี่ครับตรงกลางเป็นทางคุณตอนครับมาคนเดียวเลยครับสาด damage คนเดียวฮะจากครึ่งหลอดคนเดียวเลยโอ้เหลือแปดล้านเนี่ยหายไปสิบสองล้านแล้วโอ้ละหายไปสิบสี่ล้านครับคนเดียว เดี๋ยวเหลือสี่ล้านสุดท้ายละหายไปสิบหกล้านคนเดียวเลยครับ แล้วรุนแรงมากครับคุณตองคนเดียวหลุดมาขนลุกเลยฮะสี่ล้านคนเดียวฮะ โอ้โหแล้วเหลือนิดเดียวฮะในมี special อีกครั้งสองครั้งก็คือปิดเกมได้เลยครับบอลกินไปไม่สามารถตอบโต้ได้เลยครับมาคนเดียวอย่างนี้ การ comeback ทางฝั่งของ Impossible ครับขึ้นธงแน่ๆครับวันนี้ครับ การวิลกี้ครับวิหกขึ้นมาตรงนี้ได้สองตัวแค่เป็นทางมังกี้แล้วก็ไม่กินมะเขือร่วงไปครับตรงนี้วิลกี้พยายามยิงหลบไปแล้วพ้นระยะครับไปถือโลกันอีด้วยครับแล้วมีตัววิ่งตามหรือเปล่าครับยังไม่มีครับเป็นเกมบุกของทางฝั่งของออมเลตครับ เดี๋ยวโอ้ยวิลกี้แกจังหวะไต่ขอบหน้าผาได้บนอีเข้าไปโดนไปปลายครับแหมไม่ถึงนิดเดียวครับดวงยังแข็งอยู่ครับถือโลกันอียังไงก็ไม่ตายครับแต่ว่าก็ค่อนข้างคมอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวตรงกลางวีซิเวอร์แล้วยิงเข้าไปตรงกลางได้มาสองตัวด้วยครับโนสมิกับอิมิยาครับร่วงไป จะเป็นการบุกอย่างต่อเนื่องครับของฝั่ง Impossible ครับตรงนี้มีหนึ่งท่านเข้ามามีรู้เรื่องครับ damage ขนาด สามแสน ครับเดินผ่านก็แตกเลยครับตรงนี้สิบวิอ่าสิบนาทีครับ ห้านาทีผ่านไปแล้วตรงนี้ครับยำเย่ครับทางบอร์ดไม่สามารถต้านทานการบุกของ Impossible ได้เลยครับ Impossible Comeback ของจริงครับในสัปดาห์นี้ครับ เดี๋ยวตรงกลาง เอส ซี ขาหมูยิงไปโดนแพทริกโอรสมานิดนึงครับค่อนข้างโอ้โหแล้ว damage เบามากก็ถือรถกันอีด้วยครับทางแพทริกตัวถึกหนาที่สุดในเซิร์ฟฮะพูดได้อย่างนี้เลยครับ แล้วคุณตองขึ้นหวานตรงนี้โอ้และ Impossible ครับล้าลันตาไปหมดครับในฝั่งเกมบุกตรงนี้ครับข้าม สะพานมาเติม เอส พี ในฝั่งของบอร์ดเต็มเลยครับแล้วบอร์ดเกิดพร้อมกันตรงนี้แปดสิบกว่าตัวครับวิ่งเข้ามายังไงฮะนี่โทโนล่าครับปิดฉากไว้กินมะเขือไปก่อนเลยครับแต่คุณชินอนตามไปตีแล้วยังไม่ตายครับโอ้โหแล้วจังหวะโทโนล่าขึ้นซ้ำทันทีเรียบร้อยครับปิดเกมไปตอนนี้เลเมจสามแสนตรงนี้แล้วครับพยายามไม่ปิดเกมครับเลี้ยงไข่ไว้หรือเปล่าครับทางฝั่งของอิมครับเดี๋ยวไปที่ขึ้นจิ้มตรงนี้เดอะมูนเรียบร้อยครับตัวตาเอซีไปซัดด้วยครับทางทีมสันสไตรเกอร์ครับ วานสองตัวตรงนี้เป็นคีคีครับได้มาสองตัวเจ็ดเก้าสามแล้วเพกาซัสลงไปแล้วขึ้นซ้ำทันทีคุณตองครับได้มาอีกสองตัวอิมิยาและโนซุมิครับ ตอนนี้ครับแปดนาทีห้าสิบนาทีครับตรงนี้ก็ โอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นการเลี้ยงไข่ครับเป็นการ หายซีเล่นอีเล่นๆครับทางฝั่งของ Impossible ครับ ไม่มีใครใครจะเก่งเท่าทาวิต <laughs> แล้วอย่างจริงตรงนี้โดนโอ้ซิมสันจิ้มรถนิดเดียวครับโอ้น่าเสียดายครับน่าจะเป็นระดับแรเลยครับ เป็นจิ้มได้สวยครับแต่ว่ารถน้อยไปหน่อยครับ นี่ดักสแลกจิ้มไปตรงกลางตัดคุณโนสมิไป แต่ตัวนี้ก็อู่ล้านล้านตามากเขาดาวค่อนข้างเยอะครับทางฝั่งบอดกินไปครับไม่สามารถต้านทานการบุกของ Impossible ได้เลยครับ เหมือนคิวอยู่ตรงกลางได้มาสามตัวเลยครับโอ้แล้วกอบอดรันไม่ทันเลยเมื่อกี้ครับค่อนข้างคมอยู่เหมือนกัน ก็อันนี้อาจจะไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ครับในการพากย์ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ขออภัยด้วยครับช่วงนี้ก็ห่างๆหายๆกันเนาะก็ไม่ได้อัพคลิปแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆเลย ขออภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอ เอ่อพร้อมพังนะครับก็อาจจะมาตามปกติก็ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะห่างหายไปสักนิดนึงนะครับช่วงนี้ไลฟ์สดก็น่าจะไม่เห็นมาอีกพักใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ สำหรับเดือนนี้ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบโอเคนะครับรับปีใหม่แล้วจะยืดยาวกับเขานะครับผมขอไปด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากผลงานใหม่ในช่องทางนะครับ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม วันนี้เหลือเจ็ดนาทีเท่านั้นครับแล้วก็เป็นการเลี้ยงไข่ครับ สามแสนสอง สุดท้ายทางฝั่งอิมครับไม่ยอมปิดฉากครับตรงนี้ครับ ในผ่านการอีเล่นนี่ทีเข้าหมูยิงอัดบอลตัวเองแล้วได้ ยี่สิบสี่ เค โกมาครับ พี่บอกไม่เก่งครับ <laughs> ขึ้นตรงนี้ครับคุณตองศูนย์หนึ่งได้คุณเอสพีขาหมูไปครับตรงนี้ครับเป็นการเลี้ยงไข่เท่านั้นครับแม่แล้วเล่นกันอย่างนี้ไม่รู้จะไปดูตรงไหนเหมือนกันครับเกมบุกทางฝั่งของ Invisible ครับโดน damage ป้อมไปแค่ป้อม B กับป้อม A ครับป้อม C ยังใหม่กิ้งอยู่เลยครับ ทีหกนาทีครึ่งครับ โอ้แล้ววิกกี้ เอส พี เต็มครับตอนนี้ครับทางบอร์ดบอกไม่เอาอะไรเลยเตะแม่งให้ตายให้หมด <laughs> ทีนี้เรายอมปิดฉากกันสักทีครับตรงนี้ครับคนดูก็กั้นใจไปเหมือนกันครับเดี๋ยวเป็นทางแบกิวครับยังธนูคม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 อยู่ครับ เราไม่ได้ดูนานครับทางฝั่งของ Invisible ครับ ในสัปดาห์ก่อนนะรู้สึกว่าจะแพ้ในรอบแรกๆเลยดีครับสัปดาห์นี้ comeback เลยครับผมมาเอาจริงจังในการ war เลยครับ แต่แฮนคอกตรงนี้ เอส พี เต็มหลอดเลยครับ วิลกี้ขึ้นตรงนี้ได้สองตัวครับแล้วปิดฉากทางบอร์ดขึ้นไปได้บอร์ด เอส พี ของบอร์ดเองเลยครับ ที่ขมูยังเป็นตรงกลางและได้มาด้วยครับคุณหลักๆครับแล้วเปกัสซัสตรงนี้จับตาดู special หนึ่งครั้งเรียบร้อยหายเกลี้ยงนะโดนแบกิวยิงอัดเข้าไปตรงกลางครับแต่ธนูค่อนข้างแม่นนะฮะไม่เล็กนะครับผมสำหรับธนูมิดไนท์ฟอเรสต์ครับทั้งเร็วทั้งกว้างนะครับ มีจะเอฟจังหวะ damage ครั้งที่สองด้วยครับ แล้วขึ้นทุบตรงนี้นี่ฮะเจ็ดเก้าสามแล้วได้แฮนค็อกมาแฮนค็อก เอฟ พี เต็มครับนอนนอนไปอีกรอบหนึ่งเกิดมาค่อยว่ากันใหม่เลยครับ ตัวนี้เกมบุกครับเหมือนพยายามอ่อยให้ทางบอร์ดครับแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับทางบอร์ดเป็นสี่สองกับเดอะมูนครับทางฝั่งด้านบนทำ damage ได้เพิ่มมาอีกนิดนึงครับ เออนี่เมื่อกี้เขือทุบไปตรงกลางได้แพทริกมาด้วยครับ นี่สี่นาทีสี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ ไม่ยอมจบเกมสักทีเลยตอนนี้คนดูเริ่มเริ่มเริ่มคนคนดูเริ่มกำหมัดแล้วฮะโอ้โหและสามแสนสุดท้ายตรงนี้ครับเหมือนการจะปลูกเข้าทำของทางฝั่งอิมครับ ไม่ยอมปิดฉากด้วยครับตรงนี้บอร์ดก็สู้สุดใจครับตอนนี้สกอร์รันเป็นน้ำเลยครับ โอ้แล้วจังหวะทุบสวนกันตรงนี้ครับไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกันครับนอนกรองกันเกลื่อนครับตรงหน้าสะพานทางฝั่งของบอร์ดครับ เดี๋ยวหลักๆขึ้นทุบตรงนี้ครับเป็นการวัด special กันเลยครับนี่ครับวิวโอ้โหเจเรมี่ครับโดนไปทางนายหมีครับแล้วไม่ตายเลยครับสกิดไปเลยครับโอ้โหเป็นเหมือนการย้ำแค้นนะ ดีไม่ตายได้ลุกขึ้นมาเตะซ้ำเลยฮะ แล้วคุณมังกี้ตรงนี้โดนดักสแลกตัดเอสพีไปหายเกลี้ยงครับแล้วไม่ถือโลกันอีแต่ก็ยังไม่ตายครับสำหรับมังกี้ครับค่อนข้างถึกอยู่เหมือนกันครับลูกแก้วแดงแป๊ดเลยครับ Dark Slash ขึ้นตรงนี้ damage โอ้แล้วแรงอยู่ครับได้เรื่องอยู่ครับ ยังตัด เอส พี ไปในตัวนะครับผม ส่วนสไตรเกอร์ครับเริ่มมาเป็นที่นิยมครับสำหรับตัวกันตัววอลและตัวตัดจังหวะนะครับ เจอกันเยอะขึ้นนะครับผมเนาะ น่าเล่นมากครับตั้งระดับ ultimate เท่านั้นเลยครับถึงมีลุ้นครับ อีกสามนาทีสุดท้ายครับตัวนี้ครับ สองนาทียี่สิบวินาทีครับตรงนี้ครับเหลือสองนาทีสุดท้ายครับเกมบุกเป็นทาง Impossible แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและไม่ยอมปิดฉากด้วยครับตรงนี้อิมเริ่มเข้ามาเล่นในบอลของตัวเองได้เลยครับแต่ไม่มีทางพลิกเกมได้เลยครับแล้วมีการเติม เอช พี ป้อมขึ้นมาเลยครับทางบอร์ดครับ เอฟ ซี ข่าวบุคมมากครับเมื่อกี้ได้มาสามตัวครับนี่ครับเป็นการยิงข้ามบ่อทาง เอฟ ซี ของบอร์ดขึ้นไปครับไปทางอิมครับมีเซเวอร์ยิงส่วนทันทีครับพยายามยัด damage เข้ามาช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้อิมเต็มบ่อของทางบอร์ดกินไปเลยครับ อีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีสุดท้ายตรงนี้ครับ โอ้แล้วปล่อยเวลาหมดแน่ๆครับตรงนี้ครับยังไม่มีใครผิดเกมครับทางฝั่งของ Impossible ครับ คนดูก็กล่อยแล้วละฮะ เรียนเขาอูเลยขึ้นสามตัวค่อนข้างสวยครับตรงกลางครับเฮนคอกครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเท่านั้นครับตรงนี้อิมยังเข้าอ่ายังไม่เข้าไปปิดฉากเล่นนะครับน่าจะรอปล่อยหมดเวลาเลยครับ การเล่นครบ สิบห้า นาทีของทางฝั่ง Impossible ครับตอนนี้ครับเริ่มทยอยถาโถมเข้ามายัด special เล่นๆกันแล้วไฟตรงนี้เป็นของ ยี่สิบสี่เค ครับแล้วลงไฟเล่นหนึ่งลูกกันแล้ววิ่งกลับเลยครับเดี๋ยวตรงกลางขึ้นตรงนี้เป็นของมังกี้ครับตัดได้ค่อนข้างสวยครับ special เพื่อนด้านหลังไม่มีใครเหลือสักคนเลยครับตรงนี้ครับทางบอร์ดขึ้นไปมี เอส ซี คนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเลยก็เกิดมาเล่นหนึ่งครั้งแล้วก็กลับไปเกิดใหม่ครับ นี่แล้วสกิดไปเลยครับคุณเจเรมี่สกิดคุณธนูครับ โทนาโดราร่าครับขึ้นมานิดเดียวครับได้ special หนึ่งครั้งครับ แล้วขึ้นโอ้แล้วบิทิโนขึ้นสี่ตัวตรงกลางตรงนี้แล้วเป็น damage โอ้โหแล้ว หนัวมากไงเป็นการสวน special กันและเป็นคอนครับเข้ามาซ้อนในด้านด้านหลังด้วยครับตรงนี้อิมพยายามเข้ามาเล่นแล้วแฮนค็อกไปตายเรียบร้อยสามแสนตรงนี้ครับแล้วจบเลยครับผมก่อนหมดเวลาก็หมดเวลาได้เลยครับแต่ว่าป้อมแตกด้วยก็ยินดีกับ Impossible ครับแชมป์ประจำวันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคม